เดี๋ยววันนี้ไอ้เฮียโอ๊ตขอแก้ก็คือวันนี้ขอขี่ฟินแก้กับ125ให้พี่มาขี่125โคตรเอาเปรียบอ่ะมึงขี่คันนี้โดนคันนั้นถ้าโดนคันนี้ก็คือแปลกแล้วพี่จะไม่ให้โอ๊ตเกิดนะยูเทิร์นปั๊บพี่ออกได้พี่ไปเลยนะพี่จะไม่ให้มันเกิดพี่จะบัฟมันเพราะรถคันนั้นมันแรงกว่าพี่น้ำหนักพี่หนักกว่า10โลรถพี่หนักกว่าเหมือนกันนะครับผมพี่โอ๊ตคือแบบว่าเผลอไม่ได้ไอ้เฮียนี่คือแบบมันหลอยอย่างเดียว ได้ เอาก่อนนะเอาก่อน โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายไทยรวมทุกท่านเลยนะครับ เสียงแหบครับต้องการสเต็ปเซลวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วสจนวัลอินฟินิตี้แบงค์ที่วัยรุ่นข้างนานะครับก็เดี๋ยววันนี้ไอ้เฮียโอ๊ตขอแก้ก็คือวันนี้ขอขี่ฟินแก้กับ125ให้พี่มาขี่125โคตรเอาเปรียบอะเอารถแข่งมาขี่กับรถอันเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า
วันนั้นผมโดนไงผมเลยขอแก้หน่อย
มึงขี่คันนี้โดนคันนั้นก็เลยอยากรู้ว่าถ้ามึงขี่คันนั้นมึงยังจะ ถ้าโดนคันนี้ก็คือแปลกแล้วก็คือมึงกาก แต่ถ้าว่าคันนั้นแดกได้คือเรื่องปกติคือรถแรง แค่นั้น
ยังไงผมก็กากใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวก็คือมาดูสมรรถภาพของรถไง โอเคก็เดี๋ยวเราออกไปทางนี้ครับขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวไปถึงทางเลี่ยงก็สัก1-2ซิงเกิลพอแล้วกันเอา2 ใน 3ไหม2 ใน 3เปล่า สตาร์ทรถยังไม่ติดเลยเฮียโอ้โห แล้วมาดู <coughs> ก็ เฮ้ยไอ้เฮียโอ๊ตแม่งเอาบอกมาดู ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้หลายๆคนบอกว่าทำไมพี่แบงค์ถึงไม่ขยับอะไรเลยนะครับตอนนี้พี่บอกก่อนเลยว่า story ของพี่เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับแล้วก็นี่ขนาดเรามีโรงกลึงทำของเองนะครับเรายังต้องใช้เวลาในการทำนะครับตอนนี้อัปเดตข่าวโบ๊ก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังก่อนที่จะทำคลิปให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็คือข่าวโบ๊ตอนนี้ที่เราจะทำสเต็ปเป็น68ชัก7ในโตในตัดนะครับผมก็คือเอาไปบวกกับรถทางยาวอย่างเช่น KR หรือว่า XMAX Forza นะครับแต่รถเราวิ่งแค่สักกิโลครึ่งพอกิโลเดียวกิโลครึ่งพอนะครับตอนนี้ข้อเหวี่ยงขึ้นเสร็จแล้วนะครับแข้ง เชื่อมพอกนะครับผมดามหัวเสร็จแล้วนะครับเอ้ยดูไอ้รถจอดออกวะโอ้โหดูดิ คาร์ดกูพังหมดโอ้ปลาไอ้เหี้ยพอไอ้เหี้ยข้างหน้านี่มึงลงทุ่งนาไปเลย นะครับ มันห้าวอะไรของมันวะพอกดามแข้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เสื้อสูบตอนนี้พี่เกมกล่องซิ่งกำลังควานให้อยู่นะครับตีปอกเสร็จแล้วกำลังควานนะครับผมส่วนลูกก็มาแล้วนะครับฝาสูบรอบังโอ๊ตทำให้อยู่นะครับผมสวัสดีครับ ฝาสูบรอบังโอ๊ต ลำให้อยู่เอ้ยทำไมล้อหลังกูมันแปลกๆไว้เฮียโอ๊ตล้อกูจะหลุดไหมเนี่ยฝาสูบที่ใช้ขนาดวาล์วเป็นเท่าไหร่นะครับพี่ใช้ขนาดวาล์วประมาณ25 22นะครับอันนี้พี่บอกเลยนะพี่ไม่ได้กักนะ ก็คือไปสามารถไปทำกันได้เลยนะครับสำหรับ68ชัก7นะแต่ว่าพี่เนี่ยแคมถามว่าน้องๆหลายคนถามว่าแคมพี่แบงค์ใช้เป็นแคมใครนะครับพี่ใช้แคมตอนนี้นะครับเบสที่พี่ใช้2คนนะครับพี่จะใช้แคมของพี่แจ็ควัดเขากับช่างเซมองเทพนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถตัวเองถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นรถลูกค้าพี่จะใช้แคม2คนนี้นะครับถ้ามุมมันไม่ได้พี่ก็อาจจะเจียแต่งปรับให้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นรถตัวเองก็คือเป็นแคมตัวเองเข้าใจไหม เสียงอะไรวะ เดี๋ยวพี่ฟังก่อน ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าไอ้เหี้ยเสียงเหมือนคนแบบว่าตีพัดแปะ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 อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย ก็แต่ถ้าเป็นแคมรถตัวเองนะครับพี่พูดต่อก็คือพี่จะเจียเองเลยทั้งตัวเลยนะครับแคมเพราะว่าพี่จะใช้เอวเท่าไหร่ลิฟเท่าไหร่มุมเปิดมุมปิดเท่าไหร่แรมเท่าไหร่มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของพี่นะครับเพราะว่าแล้วแต่คนชอบใช้ย่านรถแบบไหนจูนยังไงเหี้ยอะไรดัง ชุดอะไรกูจะลงจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยอะไรหลุดหรือเปล่าขี่ไปในชุดทรงชุดสีปิวกระจุยกระจายไม่เอานะ อะไรดังไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่เป็นไรช่างมัน <coughs> นะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวพี่จะอัปเดตข่าวโบให้ส่วนแดงน้อยนะครับแดงน้อยก็บอกกันเลยว่าตอนเนี้ยแดงน้อยเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเลยแต่ว่าได้ข่าวว่านาบูขึ้นให้แล้วนะครับกำลังเชื่อมเขาเรียกว่าเลาะโครงแล้วก็เชื่อมหูนะครับสร้างหูใหม่เป็นหูเครื่อง125นะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้เครื่องเวฟ100แล้วเราเบื่อแล้วนะครับเราจะเป็น125แทนนะครับก็หลายๆคนต้องการดูอยู่แล้วบล็อกเครื่อง125พี่ก็จัดให้นะเพราะบางคนแบบว่าอยากเห็นเดี๋ยวถ้าอยากเห็นเครื่องเวฟ100พี่ก็ทำให้ได้นะแต่ว่าคือเวฟ100ถ้าจะต้องแปลงเป็นหัวฉีดพี่จะต้องมาทำจานฟงจานไฟเชื่อมแล้วก็ทำมือคลัตช์ทำกงทำเกียร์เจาะนั่นเจาะนี่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแบบมันนานพอสมควรครับก็เลยพี่ก็คิดว่าเป็นเครื่อง125เราพอจะมีอะไรเลยมันก็จะดีกว่านะครับไปยูเทิร์นพี่จะไม่ให้โอ๊ตเกิดนะโอเคยูเทิร์นปั๊บพี่ออกได้พี่ไปเลยนะพี่ไม่รอนะคนดูพี่ไม่จอดออกด้วยพี่บอกเลยพี่จะไม่ให้มันเกิดพี่จะบัฟมันเพราะรถคันนั้นมันแรงกว่าพี่เพราะฉะนั้นพี่ต้อง active ตัวเองนะครับน้องๆเองต้องเข้าใจพี่นะอย่าหาว่าพี่เอาเปรียบน้องนะ น้ำหนักพี่หนักกว่า10โลรถเบากว่ารถพี่หนักกว่าเหมือนกันนะครับผมหลายๆอย่างนะก็เลยบอกว่ารอไม่ได้นะครับผมประมาณนั้นแหละ ไปเว้ยโดนกูแน่แล้ว อ้าวลูกเบรกเหรอ น่าจะลูกเบรกกว่าคนดูไอ้เหี้ยมันออกตัวก่อนเราเมื่อกี้แต่เราได้ท้ายนะ เดี๋ยวเราดูมันก่อนลูกเบรกปะ เอ้ยรถกูเป็นอะไรเป็นหนาๆเนี่ยเฮ้ยรถไม่พร้อมเหรอวะเนี่ยไอโอ๊ตแกล้งอะไรกูปะเนี่ย เป็นไรอ่ะ
มันเป็นเกียร์วนเหรอ
ใช่ไง
อ้าว
แล้วมึงใส่เกียร์หนึ่งเหรอ
เมื่อกี้ใช่เกือบแต่ตีนผมอยู่ที่คลัตช์ไง
ใส่ถึงเกียร์สี่ถ้าสับไปมันจะเป็นเกียร์ว่างเลยถ้ามึงสับอีกล้อสะบัดเลยมันจะเป็นเกียร์หนึ่ง
เมื่อกี้เหยียบนิดเดียวเหยียบนิดเดียวปุ๊บแล้วล้อมันจะสะบัดเลย
กูไม่ได้เชื่อมกระปุกเกียร์มันวนไปเกียร์หนึ่ง
ใช่แล้วเมื่อกี้ผมกลัวรถคันนั้นออกมาด้วย
เออโดนแดกไง มึงออกก่อนมึงดูไอ้เหี้ยดูในกล้องได้ควาย ไอ้เหี้ยเอาใหม่เหี้ยในรถเยอะมึงก็ดูดิไปยูเทิร์นปะล่ะ
เปล่าเมื่อกี้ผมกลัวรถออกมา
มึงออกก่อนกูฟังเสียงดิแป๊ดดูดไก่ควาย
อ้าวอยู่ของพี่ครับ
ไอ้เหี้ยเอาเปรียบอ่ะไอ้สัตว์แม่งหลอยกูไอ้เหี้ยคนดูครับพี่โอ๊ตคือแบบว่าเผลอไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่คือแบบมันหลอยอย่างเดียว เนี่ยได้ ดูจ้องจะหลอยอ่ะ ไปเดี๋ยวยูเทิร์นก่อน ไม่ต้องมา bye bye กูไอ้ควายยังไม่ถึงเวลาไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูยูเทิร์นดิยูเทิร์นดิ มาดิ กูพร้อมแล้วรอบเนี้ย กูพร้อมเลยกับมึงอ่ะไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้มันเกือบล้มนะไอ้โอ๊ตมันใส่เกียร์วนนะคนดู เดี๋ยวดูมันจะไปก่อนพี่ครับคนดูครับดูแล้วกันสเตอร์เรายาวนะ แป๊บนึงโทรศัพท์ เอาก่อนนะเอาก่อน มาดิ มาดิ มาดิโอ๊ตอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน โอ๊ตอยู่ไหน ว้ายโดนแดก ไอ้เหี้ยโดนแดก มันอยู่ที่ step การขับครับน้องชายที่บอกแค่นั้นแหละ จะเอาใหม่ก็ได้นะยูเทิร์นใหม่ได้นะโอ้โห10 ล้อ10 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 ล้อเฮีย อะไร อันไหน
12,500เลย
รถหมด <laughs> ไอ้เหี้ยรถหมดเฉย ไป <coughs> เอาใหม่ครับ เอ้ยยกล้อมาชนกูไอ้เหี้ย มี BM คันหนึ่งครับ รอก่อน
มาต่ออ่ะ
ใช่อ่ะไปไม่ได้หรอกมันตัดแล้วมันหยุดรถคันนี้ไม่หยุด เฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย แต่ถ้ามึงออกตัวไวกว่าคือกูแพ้อะ
ผมมาตัดก่อน
มึงคือไอ้เหี้ยอะไรไม่ใช่อะไรคือมึงชอบหลอยกูอะไอ้เหี้ยอะไร มาเด้มาเด้มาเด้ มากูมาแล้ว ว้าย ว้าย ไอ้โอ๊ตมันออกก่อนไอ้เหี้ยเสมอเสมออ่ะเสมอเสมอไอ้เหี้ย ต้องล่องแล้วแหละคนดูต้องล่องแล้วแหละ ต้องล่องแล้วแหละ ต้องล่องว่ะคนดู ไอ้เหี้ยสเตอร์คันนี้มันยาวไปว่ะคันนั้นมันหมดตั้งแต่400เลยอ่ะพอหมดปั๊บโดน
หมดแล้ว
ใช่เหรอแต่คือโดนก็แต่คือว่าโดนก็คือโดนอ่ะ มาเด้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 เอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ ไอ้เหี้ยโอ๊ตไม่ใจไอ้สัตว์เฮ้ย มันกลัวมันคือเอาง่ายมันกลัวโดนพี่ครับเพราะว่าเมื่อกี้โดนมามันหลอนนะครับแต่เมื่อกี้เราออกไม่ได้นะครับ เพราะว่า รถเรามันแบบมันสเตอร์ยาวไงมันเป็นทางแบบ1,000 เมตรไงแต่ว่ารถคันนั้นมันรถ400มันไล่400มาดูมันไล่ตึงมา ไอ้เหี้ยทำเป็นไล่ตึงมาไอ้สัตว์ ทำเป็นไล่ตึงมาไอ้เหี้ย มาเด้อ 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 กูมาแล้วกูมาแล้ว เด้เด้เด้ โดนโดน โดนแค่นั้นแหละ เอาว่าโดนแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ร้องร้อง โอ้โหน้ำหนักรถก็หนักกว่าคนก็หนักกว่าใส่หมวกกันน็อกก็ใหญ่กว่าดูเอามันอยู่ที่สเต็ปคนแล้วน้อง แค่นั้นแหละ พอมันเกินแล้วพวกมึงเนี่ย เฮียให้กูลื้อโอ้แก๊กแล้วน่ะ แก๊กแล้วน่ะ ไอ้เฮีย อะไรอ่ะ โอ้โห นี่กูนั่งนะเนี่ยน้องชาย เอาง่ายๆครับรถแม่งก็วิ่งพอๆกันแหละครับจริงๆมันอยู่ที่คนขับครับคือพี่ขับเทพก็คือเทพถ้าพี่ขับคันนั้นคือช้อนหลับเลยนะ แค่นั้นแหละคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อันแน่เอาอยู่ตลอดเลยคนดู มาเร็วเร็วเร็ว แหมมันไม่เอาคนดู ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวเดี๋ยววะน้องชาย โอเคครับมาดูก็สำหรับใครที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่หนึ่งที่หมดติดตามเฟซบุ๊กที่โชคบุญจันทร์นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเท่ากับว่า ไอ้โอ๊ต ขับรถ drag เนี่ย201 เมตร400 เมตรเนี่ยถือว่าแจ๋วนะครับออกตัวอะไรดีนะครับตอนนี้แต่ว่าต้องเก็บ60 ฟุตอีกหน่อยนะครับเพราะตอนนี้60 ฟุตมันยังไม่สวยมันยังติดฟรีทิ้งอะไรเงี้ยมันยังใช้คลัตช์ไม่เป็นนะแต่ถ้าล่องก็คือพี่เป็น number one เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า แพ้ทุกอย่างตั้งแต่หมวกกันน็อกน้ำหนักคนขับรถนะครับผมแล้วก็แรงม้าครับเพราะคันนั้นมันอยู่โอ้เกือบ24 ม้านะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ